สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติ ผ่อนศิรินะครับ จาก ภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตมา นำเสนองานวิจัยนะครับ ซึ่งได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งได้รับทุนจาก สวกนะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมในการ ทำงานวิจัยในครั้งนี้นะงั้นขออนุญาต เริ่มเลยนะครับขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึง ครับสำหรับ งานวิจัยที่ผม ได้เริ่มทำนะครับ มีชื่อว่าผลของสารสกัดกระชายดำ ที่มีต่อสมรรถภาพทางกาย ระยะเวลาจุดเริ่มล้า ระยะเวลาฟื้นตัว หลังการออกกำลังกายในผู้หญิงนะครับ ซึ่งมีผมแล้วก็มีทีมงานวิจัยอีก สามถึงสี่ ท่านนะครับ ในการทำวิจัยในครั้ง สำหรับวัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็ผมต้องการจะศึกษาผลของสารสกัดกระชายดำนะครับ ที่มีต่อสมรรถภาพทางกาย ระยะเวลาจุดเริ่มล้า ระยะฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายในผู้หญิงนะครับ สาเหตุที่ที่ผมสนใจทำนะครับ ผมเป็น เป็นครูพละศึกษานะครับ ก็อยากจะศึกษาว่าแล้วมันมี มันมีปัจจัยอะไรนอกเหนือจากการออกกำลังกายไหมที่ทำให้ บุคคลมีสุขภาพดีนะครับ ซึ่งถ้ามองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยครับคำว่าสมรรถภาพทางกายหรือ physical fitness นะครับ มันก็จะหมายถึงว่าความสามารถของบุคคลนะครับ ที่ทำกิจกรรมใดๆก็ได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่บ้านนะครับ ซึ่งแสดงออกถึงความสามารถทางด้านร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ สามารถทำได้ดังต่อเนื่อง โดยไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ และหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะสามารถกลับคืนสภาพปกติได้ระยะเวลาอันรวดเร็ว อันนี้ก็คือคุณสมบัติ ของสุขภาพที่ดีนะครับ คราวนี้การมีสุขภาพที่ดีมันก็ได้หมายถึงว่ามันสามารถที่จะลดความเสี่ยงของโรคนะครับ ป้องกันโรค ปรับปรุงสมรรถภาพทางกายที่ส่งผล ทำให้การประกอบกิจวัตรประจำวันเนี่ยดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งในการประกอบกิจวัตรประจำวันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การใช้ชีวิต การทำงานการออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำด้วยความไม่ยากลำบากบ้าง แล้วก็ ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับ คราวนี้ แล้วทำอย่างไร นอกจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้คนเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมองไปที่ สมุนไพรนะครับ สมุนไพร เนี่ย ถูกใช้กันมานานกว่า สองร้อย ปีนะครับ โดยมนุษย์รู้จักสมุนไพรแล้วก็ใช้ในการรักษาโรค ใช้ในการเสริมสร้างสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในแถบเอเชียแล้ว รวมทั้งไทยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าภูมิอากาศสถานที่เนี่ยมันก็เอื้อในการที่จะ ปลูก สมุนไพรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โสมนะครับ ซึ่งเป็น สมุนไพรของชาวเอเชียนะครับ โดยเฉพาะยิ่งชาวจีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ซึ่ง ได้ถูกนำมาใช้ในการรักษาโรครวมทั้งในการสร้างเสริมสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับ กระชายดำก็เป็นสมุนไพรอันหนึ่งนะครับ ที่ ถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะครับในหมู่ของประชาชนโดยเฉพาะยิ่งประชาชนในแถบภาคอีสานนะครับซึ่งมีการปลูกกันมาแล้วก็ถูกนำมาใช้ รับประทานนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพกัน อันนี้เมื่อเราไปดูลึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่า คุณสมบัติของสารสกัดของกระชายดำเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ จากการรีวิวงานของ อาจารย์บังอรศรีพนิชยกุลชัยเนี่ยนะครับก็พบว่าคุณสมบัติของสารสกัดกระชายดำเนี่ยสามารถเป็นยาอายุวัฒนะนะครับต้านแผล ในกระเพาะอาหารต้านความเครียดเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ ลดไขมันน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้กระชายดำก็ยังสามารถ ขยายหลอดเลือดนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าซึ่งสองตัวหลังเนี่ยนะครับ เมื่อผมลองไป มองถึงสมรรถภาพทางกายแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะช่วยทำให้ เพิ่มสมรรถภาพทางกายได้นะครับฉะนั้นผมก็เลยลองลองมาศึกษาดูสิครับว่า มันจะสามารถช่วยได้จริงไหม คราวนี้หลังจากที่ผมไป ลองทบทวนวรรณกรรมดูเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีงานวิจัยค่อนข้างน้อยนะครับ ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับ การส่งเสริมสมรรถภาพหรือสุขภาพโดยใช้สมุนไพร นะครับและและโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำในเพศชายครับหรือเป็นนักกีฬาส่วนใหญ่ตัวอย่างเช่น คุณวัฒนาธรนะครับก็ได้ทำวิจัย กับผู้สูงอายุนะครับให้รับประทานกระชายดำแปดสัปดาห์นะครับก็พบว่า สมรรถภาพทางกายดีขึ้นนะครับ คุณ วสันต์ธาราวัฒน์นะครับก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับกระชายดำเหมือนกันนะครับแต่ทำในกลุ่มวัยรุ่นชายนะครับ ก็พบว่ามันมีผลในเรื่องของการเพิ่มระยะจุดล้านะครับเมื่อรับประทานกระชายดำไปแล้ว ผมเองก็ได้ทำวิจัยนะครับเกี่ยวกับสารสกัดกระชายดำที่มีผลต่อนักกีฬานะครับซึ่งในการวิจัยเนี่ยอาจจะไม่ได้พบความแตกต่างของ ของความเมื่อยล้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นเนื่องจากว่างานวิจัยเนี่ยใช้เวลาแค่ทดลองแค่สิบสองสัปดาห์ครับแต่แต่ที่พบจริงๆก็คือสามารถที่จะทำให้ความเหนื่อยล้าเนี่ยลดลงได้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อดูในงานวิจัยที่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่พบนะครับว่า กระชายดำเนี่ยนะครับมีการ ไปทำวิจัยหรือส่งเสริมสุขภาพสมรรถภาพในกลุ่มของผู้หญิงนะครับเริ่มที่ผู้หญิงปกติ ผู้หญิงที่ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ในกลุ่มนักกีฬานะครับ เป็นก็เป็นเป็นเป็นที่มาของการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ คราวนี้ตัวชี้วัดที่ใช้ในการทำวิจัยในครั้งนี้มีด้วยกันสามตัวนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ บุคคลที่มีสุขภาพดีเนี่ยจะต้องเหนื่อยช้านะครับแล้วก็หายเหนื่อยได้เร็วนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบสมรรถภาพที่ดีนะครับฉะนั้นผมก็เลยใช้ ตัวชี้วัดทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้นะครับ ในการที่จะทดสอบว่าคนมีสุขภาพดีจริงไหมนะครับโดย ตัวแรกก็คือเราจะใช้วิธีการวัดจุดเริ่มล้านะครับเราเรียกว่า lactate threshold นะครับเป็นตัววัด จุดเริ่มต้นของความเหนื่อยนะครับอันที่สองก็คืออัตราการเต้นของชีพจรในระยะฟื้นตัวนะครับก็เป็นตัวบ่งชี้ ความเร็วในการหายเหนื่อยนะครับแล้วก็สมรรถภาพการสุขภาพซึ่งก็เป็นองค์ประกอบของคนที่มีสุขภาพดีนะครับทั้งสามตัวชี้วัดเนี่ยก็จะถูกใช้ในการทดสอบทดลองนะครับ สำหรับประชากรที่ใช้นะครับก็จะเป็นนิสิต หญิงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีนะครับซึ่งก็ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง คัดเข้ามานะครับจำนวนหนึ่งร้อยคนเกณฑ์การคัดเข้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของอายุนะครับ แล้วก็ต้องมีการตรวจร่างกายนะครับประเมินผลจากเลือดว่ามีสุขภาพดี และก็ต้องไม่รับประทานผลิตภัณฑ์ใดๆที่มีผล กระทบต่อ ประสิทธิภาพของกระชายดำนะครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับที่ถูกเลือกมาเนี่ยนะครับได้ประมาณแปดสิบสี่คนนะครับโดยเราจะส่งตัวอย่างเข้ากลุ่มสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มทดลอง และกลุ่มควบคุมนะครับกลุ่มทดลองเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่เราจะมีการ ใส่ทรีทเมนต์ที่เรียกว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตามหลักการของฟิตนะครับส่วนกลุ่มควบคุมเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการควบคุมกิจวัตรประจำวันอะไรนะครับซึ่ง ซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับเราก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มทดลองที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับสารสกัดกระชายดำนะครับกลุ่มทดลองที่สองนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ รับประทานยาหลอกนะครับส่วนกลุ่มควบคุมก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะแบ่งกลุ่มคนสี่สิบสองคนเนี่ยนะออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดคนก็จะได้รับ สารสกัดกระชายดำนะครับกลุ่มที่สองก็จะได้ รับยาหลอก อันนี้ก็คือเป็นแผน แผน แผนผังของดีไซน์ในการวิจัยนะครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มก็จะแบ่งถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยนะครับและแต่ละกลุ่มก็จะได้รับยาหลอกกับยาจริงนะครับแล้วก็ ทั้งสี่กลุ่มย่อยเนี่ยนะครับก็จะได้รับการทดสอบระยะเวลาจุดเริ่มล้าระยะเวลาฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายแล้วก็สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับสามครั้งนะครับก็คือก่อนการทดลอง และในระหว่างการทดลองสัปดาห์ที่หกแล้วก็ หลังหลังการทดลองในสัปดาห์ที่สิบสองนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดกระชายดำขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อแคปซูลนะครับแล้วก็โปรแกรมการออกกำลังกายตามหลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าฟิตนะครับแล้วก็แบบทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อสุขภาพจำนวนสี่รายการนะครับก็มีองค์ประกอบของร่างกายนะครับความอดทนของระบบไหลเวียนเลือดความอ่อนตัวความยืดหยุ่น และความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เครื่องมือวิเคราะห์แก๊สที่เราใช้เนี่ยก็เป็นการ ใช้ในการทดสอบระยะเวลาจุดเริ่มล้าแล้วก็ระยะเวลาฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่เราใช้ในการ ตรวจร่างกายแล้วก็มาประเมินผล ของแพทย์ก่อนที่เราจะมีการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ช่วงเวลาในการทดสอบนะครับ ก็อันนี้ก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับ กลุ่มทดลองเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งรับประทานสารสกัดกระชายดำนะครับ จำนวนสองแคปซูลเนื่องจากว่าแคปซูลหนึ่งเนี่ยนะครับมีปริมาณ สารสกัดอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมนะครับฉะนั้นก็จะได้รับประทานเช้าเย็นนะครับอย่างละหนึ่งแคปซูลนะครับกลุ่มทดลองก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มทดลองที่สองจะรับยาหลอกซึ่งมีลักษณะเหมือนกัน กับสารสกัดกระชายดำทุกประการนะครับ กลุ่มควบคุมที่หนึ่งก็จะได้รับ สารสกัดกระชายดำนะครับจำนวนสามร้อยหกสิบมิลลิกรัม กลุ่มที่สองก็จะได้รับยาหลอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทดลองนะครับก่อนการทดลองเราจะมีการ ขออนุญาตหรือขออนุมัตินะครับการทำวิจัยในมนุษย์นะครับจากคณะกรรมการพิจารณาวิจัยในคนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ เริ่มทดลองโดยการทดสอบสามครั้งนะครับแล้วก็ประเมินผล สุขภาพครั้งสุดท้ายนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นงานวิจัยไปแล้วนะครับเพื่อทดสอบว่า สารสกัดกระชายดำไม่ได้มีผล ต่อร่างกายของกลุ่มตัวอย่าง สำหรับผลการทดลองนะครับเราก็พบว่า ข้อที่หนึ่งนะครับสารสกัดกระชายดำเนี่ยสามารถรับประทานได้ในกลุ่มผู้หญิง วัยรุ่นโดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงที่ อยู่ในช่วงอายุ สิบสามถึงยี่สิบสาม ปีนะครับสองก็คือสารสกัดกระชายดำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสามารถเพิ่มระยะเวลาจุดเริ่มล้าได้นะครับในกลุ่มผู้หญิงในเวลา สิบสอง สัปดาห์ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับหรือเพิ่มระยะเวลาในการทดลองนะครับสามก็คือสารสกัดกระชายดำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำให้อัตราการเต้นหัวใจระยะฟื้นตัวเนี่ย หายเหนื่อยได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับถ้ามีการรับประทานสารสกัดกระชายดำเพิ่มไปด้วยนะครับหรือไม่ก็เพิ่มระยะเวลาในการทดลอง สารสกัดกระชายดำก็มีแนวโน้มนะครับในการพัฒนาสมรรถนะทางกายในด้านความอดทนของระบบไหลเวียนเลือด ความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาองค์ประกอบ ยังไม่สามารถพัฒนาสมรรถนะทางกายในด้านองค์ประกอบของร่างกายและความอ่อนตัวได้ซึ่งสององค์ประกอบเนี่ย จะได้จากการ ออกกำลังกาย ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับสถาบันพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับองค์กรมหาชนหรือสวกนะครับวชแล้วก็ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรวมทั้งขอขอบพระคุณ กลุ่มตัวอย่างนะครับที่เป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ทีมนิสิต พีโทบีเอกที่มาช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ขอบคุณ สถาบันการพละศึกษา ตอนนี้เรียกว่ามหาวิทยาลัยกีฬานะครับวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะครับมหาวิทยาลัยกีฬา วิทยาเขตศรีสะเกษนะครับแล้วก็ยะลานะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์การทดสอบนะครับขอขอบพระคุณครับ